สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมพามาดูตู้ บี วี นะครับ บี วี สิบแปด นิ้ว เป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะครับในโรงงานนะครับตอนนี้นะครับ ขนาดของตู้ก็ ความกว้างนะครับความกว้าง ผมพามาดู ความกว้าง ห้าสิบแปด นะครับ ห้าสิบแปด เซนนะครับ ลึกนะครับลึกลึกแปดสิบเซนนะครับรวมเหล็กก็จะแปดสิบเอ็ดครึ่งเอ้ยแปดสิบครึ่งนะครับอันนี้รวม รวมเหล็กแล้วนะครับ สูงครับความสูงครับ สูง แปดสิบนะครับความสูงครับ ตัวนี้เราทำจากไม้อัดตาภูเขานะครับยี่สิบมิลแท้ครับขอบเหล็กโดยรอบครับตะแกรงเหล็กรอบนะครับ มีมือจับให้ด้วยนะครับ ข้างละสองตัวนะครับ เจาะมือจับไว้ให้นะครับ ใส่ดอกด้านหลังนะครับตัวนี้จะใส่ดอกด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมี ที่เจาะไว้รอใส่สเปคคอนนะครับแล้วก็มีโลโก้น็อตซาวด์นะครับ ทีนี้ใส่ดอกด้านหลังนะครับ <coughs> ด้านข้างก็จะมีไม้รับนะครับไม้รับด้านข้างนะครับ ด้านบนก็จะมีครับ มีไม้ดำนะครับแหลมนะครับ กันกระพือครับกันไม้กระพือ <coughs> นี่จะเป็นด้านในครับ ไม้อัดตาภูเขานะครับของแท้ครับยี่สิบมิลครับ ส่วนฝาก็ จะมีไม้ดามอีก ชั้นหนึ่งนะครับกันไม้กระพือเหมือนกันครับขอบด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพาดูสีครับ สีนี่เป็นสีระเบิดอีพ็อกซี่นะครับเราพ่นสามรอบนะครับสามรอบ อย่างหนาเลยนะครับสามรอบครับ ขอบเหล็กโดยรอบนะครับขันสกรูให้ด้วยนะครับนี่ครับ ขอบเหล็กจะมีขันสกรูด้วยครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ตอนนี้ก็ตู้เปล่าก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับไม้อัดตาภูเขาใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทไม้อัดตาภูเขานะครับดูครับ เราสั่งมาจากโรงงานเป็นตั้งเลยนะครับอันนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับเนี่ยวันสองวันก็หมดแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ